ทางด้านกรมการขนส่งทางบกนะคะได้นำคณะผู้บริหารขนส่งจังหวัดทั่วทั้งประเทศเข้ามาศึกษาดูงานรถเมล์ไฟฟ้าเรือไฟฟ้าพลังงานสะอาดของกลุ่มบริษัทไทยสมายบัสกรุ๊ปจำกัด นางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยสมายกรุ๊ปได้กล่าวต้อนรับนางสาวสุวรรณาปลั่งพงพันธ์ผู้ตรวจราชการกรมการขนส่งทางบกพร้อมผู้เข้ารับการอบรมจำนวนหนึ่งร้อยคนซึ่งเป็นผู้บริหารขนส่งจังหวัดจากทั่วประเทศภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารงานขนส่งเข้าศึกษาดูงานณสำนักงานใหญ่ชั่วคราวบริษัทไทยสมายบัสจำกัดสาขาบุคโลกรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาการพัฒนาบุคลากรด้านการขับรถไฟฟ้าความเชี่ยวชาญและการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สามารถรองรับการเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมบริการการศึกษาแนวทางการนำไปต่อยอดระดับจังหวัดระดับท้องถิ่นด้านความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนนสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้ บริษัทไทยสมายบัสจำกัดได้รับอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางเพื่อจัดให้บริการขนส่งผู้โดยสารด้วยรถประจำทางนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าโดยครอบคลุมเส้นทางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยในแต่ละเส้นทางได้รับใบอนุญาตเส้นทางเดินรถเป็นเวลาเจ็ดปีจากกรมการขนส่งทางบกนอกจากนี้รถโดยสารประจำทางสาธารณะถือเป็นทางเลือกในการเดินทางที่มีความต้องการอย่างมากจากประชาชนโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่นับเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจทั้งนี้จากข้อมูลขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.พบว่าจำนวนผู้โดยสารรถประจำทางของขสมก.มีจำนวนกว่า สี่แสนสามหมื่น คนต่อวันยังไม่นับรวมจำนวนผู้ที่ใช้บริการขนส่งสาธารณะอื่นๆอีกจำนวนมากดังนั้นการพัฒนาคุณภาพในการให้บริการให้มีความสะดวกปลอดภัยสะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ใช้บริการและผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้เป็นอย่างดี สำหรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะได้รับฟังการบรรยายในระบบการเดินรถและชมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงของระบบการขนส่งสาธารณะเช่น Fleet Management ซึ่งเป็นระบบที่ใช้กำกับการเดินรถสามารถตรวจการเข้าป้ายความเร็วปริมาณผู้โดยสารบนรถไปจนถึงการตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ขับขี่พนักงานผู้ให้บริการระบบ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ตรวจจับใบหน้าแจ้งเตือนเมื่อพนักงานขับรถมีอาการง่วงนอนสูบบุหรี่เล่นโทรศัพท์ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อการเดินรถระบบ monitoring ระบบตรวจนับจำนวนผู้โดยสารจึงขอให้มั่นใจได้ว่าการบริการของ ที เอส บี หรือไทยสมายบัสจะพัฒนาการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นในทุกมิติ